สวัสดีวันแม่ครับ แฟนคลับ สิบสอง ราศีครับ วันนี้เป็นวันแม่นะครับ เป็นวันมงคลวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็ขอให้คุณแม่ทุกคนโชคดีมีความสุขเป็นที่รักใคร่ของลูกหลานบริวารนะครับ มีลูกหลานที่มีความรักความกตัญญูนะ เอาใจใส่คุณพ่อคุณแม่นะครับ วันนี้ดูลัคนาราศีตุลนะครับ หรือคนราศีตุลเกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบเจ็ดเอ่อ สิบหก พฤศจิกายนของทุกปีนะครับ ในเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สอง เดือนนะครับ สอง เดือนก็เพื่อจะได้วางแผนชีวิตนะครับ ดูมุมดาวนะครับ ใน สอง เดือนนี้นะครับ ดาวโยกเกณฑ์ดีกับลัคนานะครับ มีดาวชุมนุมกันอยู่เรือนลาภะหลายดวงนะครับ ถือว่าโชคลาภรายได้ดีมากนะครับ เป็น จังหวะที่ดีของชีวิตนะครับ มุมดาวเกื้อหนุนดวงชะตานะครับ กลางกันยายนไปแล้ว ดาว เริ่มเข้าเรือนวินาศนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ เดือนสิงหาถือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นทีเดียวนะครับ มาดูดาวใหญ่นะครับ ดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุจรเข้าเรือนปุตตะนะครับพันธุปุตตะบางคนก็มีเกณฑ์จะถ้าคนโชคดีก็มีโอกาสได้บ้านใหม่นะ หรือ รถยนต์หรือที่ดินนะครับ แต่ถ้าใครดาวเสาร์เดิมเสียจรเป็นกาลีก็ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับลูกหลานบริวารหรือลูกน้องนะครับ โดยเฉพาะเดือนนี้ ดาวเสาร์ทำมุมเล็งกับดาวคู่ศัตรูนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ดาวปุตตะ ดาวราหูจรเข้าเรือน ดาวปุตตะนะครับ เป็นเจ้าเรือนปุตตะจรเข้าเรือนปัตตนินะครับ บางคนก็ได้พบรักใหม่นะครับ ได้พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับ สำหรับคนโสดนะครับ คนที่แต่งงานแล้วก็ระวังมีเด็กมีกิ๊กเข้ามานะครับ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวอังคารในจรเข้าเรือนลาภะนะครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึง สิบเจ็ด สิงหาคมก็ถือว่าโชคดีนะครับ จะมีคู่ครองคนรักหรือคู่ค้าหุ้นส่วนก็มาช่วยเหลือสนับสนุนให้มีโชคลาภรายได้ดีขึ้นนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับ เป็นราชาโชคนะครับ อยู่เรือนปัตตนิจรมะเร็งลัคนาก็ถือว่าเป็น จังหวะที่ดีของชีวิตนะครับ ได้รับ อานิสงส์ เต็มๆจากดาวราชาโชคนะครับ เป็น สหัชชะสำหรับผู้ที่เกิดกลางวันนะครับ เป็นเจ้าเรือนอริสำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนนะครับ จรเข้าเรือนปัตตนิ สหัชชะเข้าปัตตนิ บางคนก็อาจจะไป รักไปชอบเพื่อนนะครับ ที่เคยเรียนเคยทำงานกันมานะครับ มี อาจจะห่างเหินกันไปสักพัก หรือมีปัญหากันสักพักแล้วก็กลับมารักกันใหม่นะครับ ส่วนผู้ที่เกิดกลางคืนนะครับ ผู้ที่เกิดกลางคืนอริเข้าปัตตนิก็ระวังปัญหาเรื่องความรักเหมือนกันนะครับเพราะว่าราหูเล็งลัคนาถือว่าเป็นดวงพินทุบาทเรื่องคู่นะครับบางคนมีกิ๊กมีเด็กเข้ามาก็อาจจะทำให้ปัญหากับคู่นะครับ สำหรับคนโสดก็เนื้อหอมนะครับมีคนมารักมาชอบเยอะนะ ดาวพฤหัสเล็งลัคนาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับถือว่าเป็นดวงนระ อุดมเกณฑ์นะครับ ดวงเศรษฐีทำให้ชีวิตดีขึ้นทุกด้านนะครับ คนโสดก็มีโอกาสได้แต่งงานนะครับ ส่วนดาวพระเกตเป็นดาวเกี่ยวกับวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจรเข้าเรือนกัมมะตั้งแต่เก้ากันยา นะครับ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับจรอยู่เรือนกัมมะก็แปลว่ามีโอกาสที่เข้าไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไปไหว้พระไหว้เจ้า นะหรือไปเข้าพิธีกรรมเกี่ยวกับ ศาสนาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับวิญญาณนะครับบางคนไปขอโชคขอลาภขอหวยนะครับ ไปเข้าพิธีกรรม วันที่เก้ากันยายนเป็นต้นไปนะครับเดือนกันยาเนี่ย ดาวพระเกตจรเข้าเรือนสุภะก็ดีนะครับช่วงนี้ถือว่า วิญญาณหรือ ส่งเสริมให้มีโชคลาภรายได้นะครับนะก็ขอให้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ มีโอกาสมีโชคมีลาภมีความเจริญก้าวหน้านะครับ หรือมีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะครับดาวพระเกตมันเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศด้วยนะครับเข้าสุภะ ดาวมฤตยูเข้ามรณะนะครับ ถ้าโยกเกณฑ์ดีกับดาวสุภเคราะห์เช่นดาวพฤหัสก็มีโอกาสได้รับมรดกหรือมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะจากคู่ค้าหุ้นส่วน แต่ถ้า โยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์เช่นดาวเสาร์ ดาวอังคารดาวอาทิตย์พวกนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดนะครับ หรือสูญเสียมรดกนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับจรเข้าเรือนกัมมะเป็นเจ้าเรือนลาภะเข้ากัมมะตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาถึงสิบแปดสิงหาช่วงนี้ถือว่าโชคลาภการงานดีมากนะครับชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นนะครับ บางคนตกงานก็มีโอกาสได้งานทำนะครับ สิบแปดสิงหาถึงสิบเจ็ดกันยาดาวอาทิตย์เป็นเกษตรจรเข้าเรือนลาภะช่วงนี้โชคลาภรายได้ครับดี มั่นคงนะครับมีรายได้ดีมากครับ สิบแปดกันยาถึงสิบเจ็ดตุลาดาวอาทิตย์จรเข้าเรือนวินาศช่วงนี้ก็ระวังเรื่อง โชคลาภรายได้นะครับ ก็อย่าไป เสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันนะครับช่วงนี้โอกาสเสียหาย ดาวอังคารนะครับเป็นดาว เจ้าเรือนกดุมภะสำหรับผู้ที่เกิดกลางวัน เป็นเจ้าเรือนปัตตนิสำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนนะครับช่วงกรกฎาคมถึงสิบเจ็ดสิงหาเนี่ยนะครับ ผู้ที่เกิดกลางวันนี่ถือว่าดีมากนะครับการเงินการทองโดดเด่นเนื่องจากกดุมภะเข้าลาภะแปลว่าโชคลาภการเงินการทองดีนะครับจะได้เงินเข้ามาเยอะ ส่วนผู้ที่เกิดกลางคืนนะครับ ปัตตนิลาภะแปลว่าโชคดีเกี่ยวกับคู่นะครับเนื้อหอมมีคนมารักมาชอบเยอะ หรือได้คู่ครองผู้ที่แต่งงานและคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนสนับสนุนให้มีโชคลาภรายได้ดีขึ้นนะครับ สิบแปด สิงหาถึง สอง ตุลานะครับดาวอังคารจรเข้าเรือนวินาศนะครับสำหรับผู้ที่เกิดกลางวันกระดุมพระวินาศช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินนะครับแนวโน้มจะมีรายจ่ายเยอะ แต่ดาวอังคารเป็นมหาจักรก็ยังสามารถหาเงินได้ดีอยู่นะครับการเงินอาจจะเข้ามาเยอะบางคนได้เงินมาแบบลับๆได้เงินใต้โต๊ะนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนนะครับ ดาวเจริญปัตตนิเข้าวินาศช่วงนี้บางคู่ก็อาจจะมีปัญหาระหองระแหงนะครับมีเหตุให้ทะเลาะกันนะครับ หรือระวังคู่ครองสร้างความเสียหายให้นะครับ ดูดาวพุธนะครับดาวพุธ เป็นสุภะสำหรับผู้เกิดกลางคืนนะครับสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้านะ เป็นวินาศสำหรับผู้ที่เกิดกลางวันนะครับ ในเดือนสิงหาคมถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยนะครับดาวพุธจรอยู่เรือนลาภะเป็นมหาจักรและราชาโชคก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับโชคลาภรายได้ดีบางคนมีโอกาสถูกเลขถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ ได้โชคลาภมาแบบฟลุกๆนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดกลางวันนะครับวินาศลาภะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับอย่าไปเล่นหุ้นเล่นหวยหรือเสี่ยงมากนะครับโอกาสเสียหายได้เหมือนกันนะครับ นะบางครั้งผู้ที่เกิดกลางวันกับกลางคืนเนี่ยผลมันก็ต่างกันนะครับบางบางทีตรงกันข้ามเลยนะครับ เกิดกลางวันโชคดีกว่ากลางคืนอะไรเงี้ยนะครับหรือกลางคืนโชคดีกว่ากลางวันเพราะฉะนั้น การฟังหมอดูที่ YouTube นะครับ เขาจะพูดแบบกว้างๆและพูดแต่แง่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ ยี่สิบเก้า กันยาถึง สิบสี่ ตุลาเนี่ยก็เข้าวินาศนะครับ ดาวพุธเป็นเกษตรและมหาอุดเข้าวินาศช่วงนี้ก็ ต้องระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับคนนินทาว่าร้ายนะ แต่คงไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับทำร้ายเราไม่ได้อย่างมากก็แค่นินทานะครับ หรือระวังเรื่องคำพูดคำจานะครับพูดไม่ดีก็อาจ เขาเรียกว่าพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากเป็นสีนะครับเกิดความเสียหายขึ้นมาได้นะครับสูญเสียผลประโยชน์รายได้ที่ควรจะได้นะครับ มาดูดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์สำหรับผู้ที่เกิดกลางวันเป็นตนุลักษณ์นะครับหรือดาวประจำตัวของผู้ที่เกิดวันเอ่อเกิดในราศีตุลเนี่ยนะครับ เป็น ผู้ที่เกิดกลางคืนเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับมรณะนะ เข้าเรือนลาภะ ในช่วงกรกฎาถึง ยี่สิบหก สิงหาเนี่ยนะครับช่วงนี้ชาวตุลที่เกิดกลางวันเนี่ยนะครับขยันขันแข็งในการหาเงินหารายได้ทำให้โชคลาภรายได้ดีมากนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนมรณะเข้าลาภะในด้านดีก็อาจจะมีวิญญาณมาบอกโชคบอกลาภก็ได้นะครับ ในด้านเสียก็ระวังการสูญเสียรายได้นะครับ หรืออาจจะมีโชคจากทางไกลก็ได้อย่างต่างจังหวัดมีคนทางไกลโทรมาบอกเลขก็ซื้อไว้เลยนะครับก็มีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง ยี่สิบเจ็ด กันยาช่วงนี้ดาวพระศุกร์พักองศาเดินถอยหลังเข้าเรือนกัมมะนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับด้านการงานนะครับ เพราะดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคแล้วอีกอย่างดาว อังคารกับดาวศุกร์นะที่เคยเล็งกับดาวเสาร์ในตอนนี้หลบมุมกันก็ทำให้ชีวิตชาวตุล มีความสุขมากขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มแฮปปี้เริ่มลงตัวนะครับ ผู้ที่เกิด กลางวันนะครับ จะได้งานมาแบบฟลุกๆนะครับได้งานมาแบบง่ายๆนะครับการงานเจริญก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ เพราะดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญมรณะเข้า กัมมะช่วงนี้ ด้านด้านดีก็อาจจะได้งานเก่าๆกลับมานะครับเนื่องจากดาวพระศุกร์พักองศาในเดือนสิงหาถึงสิบสองกันยาเนี่ยนะครับ อาจจะ หรือใครตกงานก็ลองไปหาเจ้านายเก่านะหางานเก่า ที่เคยได้หรือลูกค้าเก่านะครับ แล้วก็มรณะเข้ากัมมะอีกด้านหนึ่งก็แปลว่ามีมีเกณฑ์ตกงานเหมือนกันนะครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องกับเจ้านายมีปัญหาเรื่องการงานเคยระหองระแหงกันอยู่นะครับมีโอกาสตกงานหรือการงานอาจจะไม่ค่อยก้าวหน้าการค้าการลงทุนอาจจะไม่ค่อย ดีเท่าที่ควรนะครับ ต่อไปไปดูรายละเอียดนะครับการงานเดือนสิงหาคมนะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยดาวการดาวอาทิตย์เนี่ยครับเจ้าเรือนลาภะ จรมาเป็นมหาจักรเข้าเรือนการงานนะครับ ทำให้ชาวตุลมีผลงานที่โดดเด่นมีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่รู้จักกันในวงการอาชีพการงานนะครับ บางคนที่เป็นลูกจ้างหรือข้าราชการโชคดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ที่ตกงานหรือกำลังหางานทำก็มีโอกาสได้งานนะครับ ผู้ที่ทำอาชีพอิสระเจ้าของกิจการหรือทำมาค้าขายทั่วไปก็จะโชคดีมีงานเข้ามาเยอะนะครับ มาดู เดือน กันยายนนะครับ เดือนกันยายนก็ยังดีต่อเนื่องนะครับเนื่องจากดาวพระศุกร์ จรเป็นราชาโชคจรเข้าเรือนการงานนะครับจะได้งานมาแบบง่ายๆสบายๆนะครับ ทำให้ชาวตุลเนี่ยเอาใจใส่ในธุรกิจการงานเป็นอย่างดีนะครับมีจิตใจจดจ่อการทำงานด้วยความเพียรพยายามนะครับเป็นผลให้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จ ได้อะไรมาง่ายๆนะงานที่คิดว่าหลุดลอยไปแล้วก็คงไม่ได้แล้วแต่ก็มีลูกค้าเก่ากลับมาอุดหนุน เกินความคาดหวังนะครับ ขอให้สู้ลุยเต็มที่นะครับในเดือนกันยายนเป็นเดือนที่ดีที่สุดในเรื่องการงานนะครับ เดือนนี้ขอให้ชาวตุลลุยให้เต็มที่เลยนะ จะมีงานไหลมาเทมาแบบฟุกๆแบบราชาโชคนะครับ นะไม่ต้องท้อถอยนะครับใครที่รู้สึกท้อถอยเบื่อหน่ายก็ลุกขึ้นมาลุยได้เลยนะครับ หมายเหตุนะครับดาวพระศุกร์พักองศาเดินถอยหลังจากราศีสิงห์กลับมาที่ราศีกรกฎ ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบสอง กันยายนเนี่ยนะครับมาพักองศาอยู่ที่เรือนการงานนะครับ เช้านี้ ช่วงนี้นะครับ การงานมีเกณฑ์ติดขัดล่าช้าบ้างนะครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ช้าแต่ยังได้นะแต่ขอให้อดทนพยายามอีกนิดนึงนะครับไม่ต้องห่วงได้แน่นอนนะครับ หลัง สิบสอง กันยายนไปแล้วนะครับ ดาวการงานเดินหน้าเนี่ยนะครับการงานที่ติดต่อวิ่งเต้นไว้นะครับที่คุยกันไว้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ อย่าท้อถอยลุยต่อไปได้งานแน่นอนครับ เรื่องการเงิน เอ่อเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับดาวการเงินจรอยู่เรือนลาภะ และมีดาวหลายดวงมาชุมนุมกันอยู่ที่เรือนลาภะโอ้โหถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โชคลาภรายได้ของชาวตุลโดดเด่นที่สุดมีรายได้หมุนเวียนดีนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากนะครับ ดาวพุธยังเป็นมหาจักรและราชาโชคนะครับจรอยู่เรือนลาภะในเดือนสิงหาคมถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรอยู่เรือนลาภะนะครับ และดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวจรอยู่เรือนลาภะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับทำให้เจ้าชะตาขยันหาโชคลาภรายได้นะครับ ช่วยให้โชคลาภรายได้ไหลมาเทมานะครับคนที่ทำงานหลายอย่างก็มีโอกาสมีรายได้ได้หลายทางนะครับ แต่รายได้สำหรับบางอาชีพอาจจะล่าช้าบ้างนะครับรายได้จากงานใหม่อาจจะล่าช้ากว่ากำหนดเพราะช่วงนี้มีดาวพักองศาหลายดวงนะครับ แม้จะได้ช้าก็ยังได้นะครับ ระวังมีปัญหาขัดแย้งกับลูกน้องลูกหลานบริวารเพราะดาวเสาร์จรอยู่เรือนปุตตะจรเล็งกับดาวอังคารและดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันจรอยู่เรือนลาภะเนี่ยนะครับจะมีคนมาขัดลาภผล มาขัดผลประโยชน์นะครับ สิบแปด สิงหาคมเนี่ยนะครับดาวอังคารดาวการเงิน จรเป็นมหาจักร จรเข้าวินาศนะครับช่วงนี้ก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับมีเกณฑ์จะมีรายจ่ายเยอะ นะทั้งรายจ่ายในครัวเรือนรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือลูกน้องนะครับ รายจ่ายเกี่ยวกับคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับ ช่วงนี้ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะครับ อาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเช่น เอ่อ เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านนะครับหรือคู่ครองเจ็บป่วยนะ เพื่อนสนิทหรือ ญาติพี่น้องเจ็บป่วยนะครับ เกิดอุบัติเหตุก็มีเหตุให้ซ่อมรถซ่อมบ้านก็เป็นไปได้นะครับ ช่วงนี้ก็อย่าประมาทอย่าขับรถเร็วนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครอง ดาวความรักของชาวตุลในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนยังไม่ค่อยลงตัวนะครับเนื่องจากดาวราหูยังเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทเรื่องคู่อยู่นะครับ นอกจากนี้ ดาวพระศุกร์ดาวตนุลักษ์กับดาวอังคาร นะ ดาวคู่ครองนะครับเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูทำให้ความรักความสัมพันธ์ยังมีเรื่องอึดอัดขัดข้องใจกันอยู่นะครับ คนโสดก็อย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจกับใครนะครับคนที่มีคู่ก็ขอให้ รัก รักกันน้อยๆแต่รักนานๆนะครับถ้ามีอะไรก็พยายามปรับความเข้าใจกันนะครับ สำหรับคนโสดก็ขอให้รักนวลสงวนตัวนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ต้องระมัดระวังท้องแบบไม่มีพ่อนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับ เนื่องจากดาวเสาร์ในเรือนปุตตะเล็งกับดาวพระศุกร์นะ คู่ที่แต่งงานแล้วระวังมือที่สามจะแทรกเข้ามานะไม่ว่าจะจากฝ่ายเจ้าชะตาเองหรือจากฝ่ายคู่ครองนะครับ เพราะเพราะชาวตุลช่วงนี้เป็นคนที่เป็นราศีที่เนื้อหอมมากนะครับ บางคนแม้จะมีคู่แล้วก็ยังมีคนเข้ามาให้โอกาสนะครับ บางคน จะบางคนจะมีเพื่อนที่เคยรู้จักกันเคยทำงานร่วมกันมาหรือเคยเรียนกันด้วยกันมาเนี่ยนะครับแล้วก็เข้ามาจีบนะครับ เริ่มกลับมาจีบกันใหม่นะครับ คนก็ห่างเหินกันไป แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ บางคนจะได้เด็กนะครับได้คู่เด็ก และจะหลงรักเด็กมากนะครับช่วงเดือนกันยายนความรักเริ่มดีขึ้นนะ เพราะดาวคู่ศัตรูได้หลบมุมกันนะครับดาวเกี่ยวกับความรักได้หลบมุมกันด้วยนะครับ เดี๋ยว แต่คู่ที่มีปัญหารุนแรงระหองระแหงกันมานานก็มีเหตุให้พลัดพรากจากกันหรือต้องระวังอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยหรือคู่ครองทำให้เกิดความเสียหายด้านการเงินเช่น การเล่นหุ้นหรือเล่นหวยเล่นแชร์ในช่วง สิบแปด สิบแปด สิงหาถึงวันที่สองตุลาคมเนี่ยนะครับ ต้องคอยเตือนคู่ครองด้วยนะครับเรื่องการเงินการทองแนวโน้มจะเกิดความเสียหายนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพ เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับถือว่ามีโอกาสเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับนะมีดาวตนุลักษ์ไปกุมกับดาวเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยหน่อยก็แล้วกันนะครับ ส่วนเดือนกันยายนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับดาวตนุลักษ์เป็นราชาโชคนะครับไม่ได้ไปสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์หรือดาวที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยนะครับ ขอขอบคุณชาวตุลและทุกราศีที่เข้ามาติดตามนะครับอาจารย์ณัฐการขอฝากช่วยกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ให้ด้วยนะครับให้เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ขอให้แชร์ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะ การดูดวงก็ไม่ต้องเชื่อมากฟังหูไว้หูนะครับมันทุกอย่างที่พูดไปไม่ได้เกิดมาทั้งหมดนะครับบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเป็นการดูแบบภาพรวมนะครับ สนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการนะครับ เข้าไปฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ ในรายการทุบโต๊ะโหรนะครับ โทรเข้าไปในรายการเพื่อดูดวงสดได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ หรือต้องการพิสูจน์ความแม่นนะ ถ้าไม่แม่นอาจารย์ยินดีคืนเงินนะครับ และเดือนนี้เป็นเดือนของวันแม่นะครับ นะก็ขอ เอ่อฉลองวันแม่ด้วยการลดค่าดูดวงเป็นพิเศษนะครับ ต่ำสุดในรอบปีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หรือจะไลน์ แอดไลน์เข้ามานะครับ ขึ้นต้นด้วย at sign นะครับ Nat Astro N A T A S T R O นะครับ Nat Astro นะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ และในเทศกาลวันแม่ก็ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขสมหวัง ขอให้เป็นที่รักของลูกหลานนะครับ ขอให้ลูกหลานกตัญญูนะ ตั้งแต่รายการทุบโต๊ะโหรเมื่อวานเนี่ยนะครับ มีคุณแม่หลายคนโทรเข้ามาหาร้องห่มร้องไห้โทรมาหาส่วนตัวนะครับ ก็เนื่องจากโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ บางคนมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะ แต่อยู่คนเดียวลูกหลานไม่ดูแล มีทรัพย์สินก็ขายให้ลูกหลานไปหมดนะครับ นะ บางคนก็ น่าเห็นใจนะครับ มีคนแก่เยอะนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ บางคนอยู่คนเดียวอายุเยอะแล้วลูกหลานก็ไม่เหลียวแลนะครับ บางคนแบ่งที่แบ่งทางแบ่งมรดกให้หมดแล้วก็ทิ้งแม่กันหมดนะครับ ทิ้งพ่อทิ้งแม่นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครทำดีกับพ่อกับแม่ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ดับนะครับ ใครที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่ อนาคตก็จะเจอลูกของตัวเองนั่นแหละนะครับ ทำยังไงกับพ่อแม่ ลูกของตัวเองก็จะทำแบบนั้นกับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทำดีกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขความสมหวังครับ สวัสดีครับ